โอดูธรรมา ค่ะ วันนี้วันที่ห้านะคะ วันเงินเดือนออกค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่คือใบสลิปเรานะคะ วันนี้สาวดอยพาทุกคนมาคิดตังค่ะ ในในหนึ่งเดือนที่ผ่านมาของเดือนพฤศจิกายนนะคะ สาวดอยทำโอไปสิบวัน สิบวันนี่คือของวันปกตินะคะ จันทร์ถึงศุกร์ แล้วก็วันเสาร์อีกสองวัน แปดชั่วโมง นี่ค่ะ ตรงข้างบนนี่คือไม่ใช่นะคะ อันนี้คือข้างล่างนี่ค่ะ นี่คือชั่วโมงโอที่เราทำได้ทั้งหมดนะคะ รวมทั้งหมดแล้ว สิบสองวันทั้งหมด เจ็ดสิบ เจ็ดสิบหก ชั่วโมง ชั่ว ชั่วโมงละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ก็ได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะนี่ค่ะ แล้วเรามาดูเป็นที่เป็นจำนวนเงินเดือนเต็มๆเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือเป็นเงินเดือนนะคะ แล้วตรงนี้คือเป็นรายการ รายการ รายการที่เป็นรายรับของเราค่ะ มันเป็นรายรับในส่วนของเป็นค่ากะ เพราะว่าสาวดอยทำงานกะกลางคืนนะคะ แล้วก็ อ่า ตรงนี้ก็เป็นชั่วโมงนะคะ เนี่ย ข้างล่างนี้เป็นชั่วโมง ต่อลงมาตรงนี้ สองพัน คือเป็นเงินหักฝากของเราในแต่ละเดือนนะคะ ไอ้ต่อลงมาตรงนี้ก็คือเป็น หนึ่งพัน กับอีก สี่สิบสาม บาท ตรงนี้คือเป็น เงินประกันสุขภาพ แล้วก็ต่อลงมาข้างล่างนี้คือเงินภาษี อันนี้ก็เป็นชั่วโมงอีกเหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าชั่วโมงอะไร แล้ว ตรงข้างล่างอันนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ที่เห็นตรงนี้คือเป็นวันหยุดพักร้อน พักร้อนของเรานะคะ มันมีเรามีทั้งหมด ได้เจ็ดวัน มีพักร้อนเจ็ดวัน แต่สาวดอยหยุดไปแล้วหนึ่งวัน แล้วนี่คือจำนวนเงินที่เหลือตรงนี้นะคะ ไอ้ตรงที่เป็นดินสอนี่อย่าเพิ่งไปดูนะคะ นี่คือจำนวนเงินที่เหลือของเป็นเงินเดือน สองหมื่นหกพันสี่ร้อย ตรงนี้ค่ะ มันจะเหลืออยู่ สองพันสาม แปดร้อยเจ็ดสิบสาม บาท แล้วบวกค่าโอตรงนี้ก็คือเท่ากับว่าจะได้ สามหมื่นห้าพัน นะคะ สามหมื่นห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม บาทค่ะ นะคะ เราไปคิดดูนะคะว่า เอ่อ หกคูณสิบ ก็ได้หกสิบชั่วโมงบวกอีกแปดนะคะ บวกแปดแล้วก็บวกแปดอีก มันก็จะได้เจ็ดสิบหกชั่วโมงพอดีตามที่เขาคิดมาให้เรานะคะ แล้วก็คูณหนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมง นี่ค่ะ พอดี เหมือนที่เขาคิดมาให้ แล้วก็ เอ่อเมื่อกี้เราได้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันกับอีกสี่ร้อยบาทก็บวก สองหมื่นหกพันสี่ร้อย บวก เอ่ออะไรนะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย นี่ค่ะจำนวนเงินที่เราควรได้เต็มๆคือจำนวนเงินเต็มๆคือจะเป็นอย่างนี้สามหมื่นเจ็ดพัน แต่ว่าเราโดนรายการหักไปหลายรายการเลยค่ะนี่ค่ะ มันก็เลยเหลือแค่นี้ แต่ในส่วนของตรงนี้คือเรายังไม่ทันได้หักค่าล่ามนะคะไต้หวันจะมีการหักค่าล่ามทุกเดือนเลยค่ะถ้าเรามาอยู่ปีแรก จะหักพันแปด แล้วก็พอเข้าปีที่สองจะเหลืออยู่พันเจ็ดปีที่สามจะเหลืออยู่พันห้าค่ะมาค่ะเรามาดูจำนวนเงินของเรานะคะ อันนี้คือไม่ได้มีการโอ้อวดอะไรนะคะนี่คือแค่มาคิดให้ดูว่าคุ้มไหม กับการที่เราทำงานกะกลางคืน ออกเช้าเข้างานตั้งแต่หกโมงเย็น ออกอีกทีคือเช้าของอีกวันอย่างเงี้ยค่ะคือเช้าแปดโมงนะคะ นั่นคือวันที่มีโอนะแต่ถ้าวันไหนไม่มีโอก็ อืม ออกตีสองค่ะ ถ้าไม่มีโอนะคะนี่ค่ะจำนวนเงินที่เราจะได้รับ สองหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบสามบาท นะคะเราไปดู ว่าเราจะได้กี่บาทกันนะคะ นี่ค่ะเงินเดือนเดือนนี้ของเราทั้งหมดเลยหลังจากที่เราหักค่าล่ามไปให้แล้วนะคะ ค่าล่ามนี่คือเขาไม่ได้หักในส่วนเขียนแสตรงนี้ให้เรานะคะเขาจะให้เราไปจ่าย เขาเองอีกทีนึงก่อน แต่ว่าเขาจะรวมมาในตรงนี้ให้เรา เก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหก เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสาม สามสิบสาม กับอีกห้าร้อย ห้าร้อย แล้วก็ อันนี้คือเหรียญห้าสิบนะคะ นี่ ห้าสิบ สิบบาทตรงนี้ แล้วก็เหรียญหนึ่งบาท นี่ค่ะ ก็เป็นเจ็ดสิบสามบาทพอดี ที่มันได้อยู่สามสามห้าร้อยตรงนี้เพราะว่า มาได้เท่านี้อยู่ตอนแรกมันก็ได้เท่านี้จริงค่ะสามหมื่นห้านี้แต่ว่าเมื่อกี้สาวโดยหักออกไปอยู่พันเจ็ดมันก็เลยจะเหลือเท่านี้ค่ะ แล้วเรามาคิดดูว่าเนี่ยสามหมื่น สามหมื่นห้า สามหมื่นห้าสามหมื่นสามห้าร้อยเออสามหมื่นสามห้าร้อยตรงนี้นะคะ เราจะได้เป็นเงินไทยกี่บาทนะคะเพราะว่าเงินไทยตอนนี้คือมันอยู่ที่หนึ่งต่อหนึ่งนะคะ เงินต่อหนึ่งก็คือเงินไทยหนึ่งบาทเงินไต้หวันก็บาทหนึ่งเหมือนกันค่ะแต่ว่าพอเราฝากจำนวนเยอะหน่อยมันก็จะได้ ดอกขึ้นมาเยอะนิดนึง อันนี้คือไปได้มาจากผู้จัดการ ผู้จัดการคิดให้ดูก็เลยจับมาค่ะ สามสาม ห้าร้อย นี่นะคะ สามสามห้าร้อย คูณหนึ่งจุดหนึ่ง นี่ค่ะ อันนี้คือจำนวนเงินถ้าเราตีเป็นเงินไทยนะคะ มันจะได้ประมาณนี้ค่ะ สามหกแปดสองศูนย์ โอเคค่ะ คลิปนี้เราก็มีเท่านี้นะคะ เดือนหนึ่งของเราคุ้มไหมคะทุกคน ใช่ค่ะ ใครสนใจมาทำงานไต้หวันก็ มาได้นะคะ หรือใครคิดว่า กำลังตัดสินใจอยู่ก็ตัดสินใจกันดีๆค่ะ เงินเงินไต้หวันพอๆกับเงินไทยไหมคะทุกคน ค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ